มื้อนี้เซียนจอนนี่โซ่ฝีมือให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันปลาตัวนี้บ่หลุด100 กิโลพี่น้อง นี่ก็คือจอนนี่เซียนจอนนี่พี่น้อง เอาดีใจน้ำเล่าครับผมโอ้ยมือสั่นบ่สั่นครับเพราะว่าเรามืออาชีพพี่น้อง เราได้ดูอยู่ว่าสั่นว่า
ถ้าไม่มิดตัวปลาน่ะ
เอาสามคนแบกครับเอา
สามคนมาไหว
ล่มกิ่งโคโลไปแล้วพี่น้องเอ้ยเอา
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
พวกละครับ ดีใจน้ำเล่าพี่น้อง
ต้องมีคนลงไปอีก
เพราะว่าทั้งเซียนจอนนี่ได้ปลาตัวใหญ่ที่ได้ดูอยู่ครับ แต่ว่าบอนี่ก็คือตัวแรกของเราครับตัวที่3ของบอนี่พี่น้องเอา มาลุ้นกันพี่น้องตอนนี้กับพ่อข้าก็เอาปลา
คนมีเป็นร้อย
เอาพาเข้ามาไปห่อละพี่น้อง
เป็นอย่างต้องเป็นเล่าได้
ต้องหาคนอีก
นี่แหละครับ ถือว่ามือนี้เบิ้งเล่า ถือว่าหมานครับ
บ่ครับเป็นจังได๋คือหมานครับเนี่ยนะครับ
เอา
มีคนยกช่วยไหม
มือนี้ก็เราสีได้ปลาตัวใหญ่ลูกไส้จับเบยเล่า ลูกไส้เล่านั่นน่ะน้องตะวันนั่นน่ะพี่น้อง จับสลากให้คุณพ่อ
มันต้อง5 คน
หาคนครับพี่น้อง
นู่นต้องคน
ตัวนี้ก็แบกหาคนค่อยสิขึ้นฟังนะพี่น้องเด้อ พูดละครับเอาดีใจน้ำเล่าพี่น้องเซียนจอนนี่เฮาเอาไปซอยแล้วนะ เอา นี่ละกำลังเสียปลาขึ้นอยู่ครับตัวนี้จากสายตาเนี่ยบ่หลุด100 กิโลพี่น้อง คันบ่ฮอด100 กิโลก็แหสั่งพร้อมพี่น้องให้มันฮอด100 <laughs> เอามา เอาตอนนี้ก็ แบกกันขึ้นมาแล้วพี่น้อง พูดละครับเอาพาห่อครับพี่น้อง เอา เซียนจอนนี่เฮานี่แหละพี่น้องสุดยอดครับ ไปแล้วพี่น้อง เอา ปลาก็ไปแล้วพี่น้อง เอา อันนี้ของเซียนจอนนี่สั่งแล้วพี่น้องเอา ขืนตาสั่งเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วว่าเป็นเท่าใดครับผมพี่น้องผมว่าไงกว่าหมู่ ผมว่าไงกว่าหมู่ครับผมเดี๋ยวรอ เดี๋ยวเท่าไหร่
โอ้114 โลพี่น้อง
บ่ได้ยินครับผม
114 โล
114 โลครับตัว3ตัวนี้ต้องลอยครับผม
มือนี้เรากับว่าธรรมดาพี่น้อง มือนี้กับ เซียนจอนนี่เรา
นี่ครับบรรยากาศ
ดีใจน้ำเล่าพี่น้องพูดละครับ พูดละครับเอา พูดละพี่น้องเอา พูดละครับถือว่าสุดยอดครับผมเอา ปัจจุบันเฮากา
จอนนี่นักล่าของใหญ่นะครับดังปันดาร่าพระเอกหนังหมดแล้วครับพี่น้อง
พูดละครับ ครับผมนี่ก็คือเซียนจอนนี่เฮา เซียนจอนนี่อำเภอเพี้ยนพี่น้อง ถือว่าสุดยอดอีหลีพี่น้อง เอา เมียเป็นผู้สารครับ แต่ว่าเล่าเป็นผู้วาน นี่แหละครับพี่น้อง ถือว่าสุดยอดครับ
ข้านหัก
ครับผมเอา นี่ก็ สุดยอดครับเอาพี่น้องเข้าไปซองมึงอยู่ในรถนะพี่น้องเด้อเป็นจังได เอาไปซองมึงในรถพี่น้อง
นี่คนจับฉลากครับ
โอ้ยคักเลยครับเอาลูกไส้เป็นผู้จับสลากพี่น้องเอ้ยน้องตะวัน
เลือดลอยนะครับ มักแห้งนะครับ
เอาสุดยอดครับสุดยอด